ครับสบายดีพี่น้องปองปายสุพรรณและต่างประเทศวันนี้จะมารีวิวเส้นทางการทำถนน ทางไป นาคา ทางไปภูลังกาเลยครับไม่ใช่ถนนใหม่ครับนี่ พี่น้อง เที่ยวไปเที่ยวมานักท่องเที่ยว มาบ่อยมาเยอะเลยขยายถนนเป็น4 เลนนะครับเด้อ ช่วงนี้กำลังทำถนน ทางไปภูลังกา นาคา ถ้ำนาคานะครับ ถนนกำลังขยาย4 เลนนะครับพี่น้อง สร้างความเจริญเดี๋ยวพารีวิวเส้นทางนะครับไปเรื่อย เยี่ยมชมฝากช่อง YouTube อ้ายคมคนเดิม ก็แล้วก็แชร์ เห็นไหมพี่น้องเห็นบ่ นี่ถนนกว้างขนาดบัดนี้กันเท่า10 คันพนบาท รถโจรถบดรถอัด พี่น้องส้มไปเรื่อยเด้อเส้นทางนี่ แนมเห็นอยู่ข้างหน้าก็คือภูลังกานะครับ เห็นไหมครับพี่น้องภูลังกา อำเภอ ภูลังกาปกติเนี่ยขึ้นอำเภอบ้านแพงเนี่ย อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมเลือกภูลังกา แต่ถ้าบึงโขงหลงก็ อยู่ด้านโน้นด้านหลัง
ทำหนัก
เห็นไหมครับพี่น้อง ขยายถนน โอ้คักแล้ว ลองไป คนและต่างประเทศ อันนี้คือรถน้ำเลยพี่น้อง เห็นถนนไอ้พ่อไก่เรื่องพ่อใหญ่ โอ้เดี๋ยวสิล้างรถไปเถอะนะ ใกล้ไปสิ้นเดือนก็ล้างรถดอก หักโค้งนะครับ มีหอดสไลเดอร์นี่นี่ ไก่นี่นี่ อันนี้ชื่นชีวานวดแผนไทยก็มีตัวนี้ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ มาแล้วตัว
เป็นที่หลวงไว้เขารื้อแล้ว
เห็นบ่นี่ ดื้อเบิดแล้วนี่โอ้โหภูลังกาครับพี่น้อง ภูลังกาโยชมรีวิวเส้นทางนะครับ YouTube ตั้ง3 นาทีขึ้นไปนะ โอ้ยสวยงามครับสวยงามสวยงาม สวยงามมากเลยครับ จะเห็นเส้นทางดีรีวิวเส้นทาง ฝากไลค์ก็แชร์ YouTube นะครับ1 เหรียญนะ เหรียญนั้นได้ลื่นเด้อเหรียญได้ลื่นอยู่เด้อเป็นเหมือน YouTube นี่ครับพี่น้องนี่ เห็นมอข้างหน้านี่ หัวภูลังกาเลยครับพี่น้องนี่ นี่รถกำลังเรียนนี่อยู่หัวภูเล่นสิฮอดแล้วนี่ อ้ายคมเคยขึ้นแล้ว2 ครั้งภูลังกา ไปเยี่ยมชมรอยเกล็ดพญานาคนะครับมีจริงนะครับพี่น้องข้างๆสวนเส้นทางก็จะมีสวนยางพาราเต็ม นะครับเจริญรุ่งเรืองมากเลยโอ้โห โอ้บริมาปีหนึ่งแล้วนี่พี่น้องเฮ้ย เจริญรุ่งเรืองเลยพี่นา FC ตรงนี้เด้อ ขากลับก็ไทยเดียวให้หน่อยนะลูก <laughs> นี่ภูลังกาตั้งแต่งานถ้าเขามีวัดด้วยครับเด้อพุ่นนะ โอ้บรรยากาศสวยงามครับ เชิญท่องเที่ยวนะครับวิวเส้นทาง พี่น้องต้องท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดต่างประเทศ มาเยี่ยมชมไหว้ นาคานะครับ จะถึงแล้วครับพี่น้อง ถนนสี่เลนมาเดี๋ยวสองเลนเพราะว่ามันเห็นบนถึงไปเนี่ย จะเข้าสู่บ้านนาอ่าง โอ้เนี่ยเห็นอยู่ไกลมันบ่ฮอดไกลตัวนี้พี่น้อง แต่สิฮอดแล้วว่าแต่ว่ามันอยู่ไกลซื่อ พี่น้องตัดต่อเลยลูกครูยังมา โอ้เดี๋ยวนี้เขาก็พากันอยู่หั่น นั่นดิถ่ายรีวิวไหนเนี่ย
แบบ
นี่คือมาถ่ายรูปอยู่ที่ไหนเงี้ย
ได้อยู่
ไม่ถ่ายแต่ผมถ่ายดูเลย อ้าวเทียบชมนะครับภูลังกาถึงแล้ว นี่เห็นไหมครับลูกครู นี่เด้อ ไปหันมุมยังได้ได้ป่ะนี่อาจจะบอกไปทางขึ้นได้ป่ะนี่ มันก็มีแค่นี้ เส้นทางนะ ดังสุมาเห็นไหมลูกครู ไม่ค่อยมีคนหรอกลูกครูเชื่อสิ ไม่ค่อยมีคนหรอกต้องไปอยู่บนเครื่องลงเขาไม่มาหรอก กาแฟเหมือนกัน นะครับอยู่อย่างนี้ใครจะมา มาเป็นช่วงเนาะ น้องถ้ำนาคาเลี้ยวซ้ายไปน้ำตกตาด วิมานทิพย์นะครับพี่น้อง วันนี้เป็นวันหยุดคนที่หลายอยู่เนี่ยเอาลาดยางแล้วแต่ก่อนยังไม่ลาดนะทุกคนนี่
อาจอยู่
ตอนเรามามันเป็นน้ำแดงเราเคยขับกันอยู่
ปุ่นถนนแดงข้างหน้า
มันลาดยางหมดแล้วตอนนี้ไม่มีถนนแดงแล้ว
มันแคบถนนแคบ
นี่ครับพี่น้อง เยี่ยมชมเด้อ ไปมาเดินเนี่ยเอาลั่น ประเสริฐมานี่พี่น้องถึงแล้วนี่ จำได้ว่าลุงคมจะเลี้ยวซ้ายไปจอดนะคิดว่านะ ที่จอดรถลุงคม
ใช่
โอ้ยังไม่ถึงเลย ยังไม่ใช่
ว่าออกมา
ลังกาวิวโอ้ มันอยู่นี่เลยได้ผมวนนี่ จะเล่นอยู่เครื่องอะไร แต่ว่าพอเคยมาแล้วเขาก็ไม่ได้มาอีก มันก็ล่มลื่นนี่มันน่ะ แล้วย่านยางบ่ได้เลยเฮ้ยจะว่าบนล่ะเอาลาดบนแล้วตอนนี้ แต่กี้เป็นถนนแดงจำได้อยู่ เดี๋ยวนี้ก็ลาดหมดแล้วลูกโอ้ หลายตลอดอยู่เด้อ พวกนี้นะ มันเป็นยามอยู่เด้อ ว่าแต่บ่มีคนบ่แม่นเด้อ นาคีนาคาคนเห็นบ่ แน่นตลอดเด้อ พี่น้อง มาจากต่างจังหวัดเด้อนี่ โอ้ แต่ว่าเขาค้อหลายกว่านี้เนาะ เขาค้อไปเลย นี่ครับเนี่ย เขาจะขึ้นนะครับ ภูลังกานะครับ ไปไหว้อาปานาคานาคี ซับนาคา วันหนึ่งประมาณ 100 200 อยู่เด้อคนขึ้น โอ้ นี่แล้วถึงเมื่อแล้ว พอเขา